คนโสดธาตุลมตุลกุมเมถุนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าความรักพวกคุณในช่วงพฤษภาคมนี้จะเป็นไงกันบ้างเนาะ ขอพลังงานหลักใบค่ะ ให้กับคนโสดธาตุลมตุลกุมเมถุน ความรักเป็นยังไงบ้างเอ่ยในช่วงพฤษภาคมนี้ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบค่ะ ห้าถ้วยนะคะ อาการยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรือเปล่าเอ่ยคนโสดธาตุลม ไพ่ห้าถ้วยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่จบไปแล้ว พังไปแล้ว หรือว่าเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้แล้วเนาะ หรืออาจจะเป็นการที่เราโฟกัสแต่ด้านลบๆของความสัมพันธ์ สิ่งดีๆก็เลยถูกลดทอนลงไปนะคะ แต่วันมองว่าน่าจะเป็นอาการของคนที่ยังอาลัยอาวรณ์กับความสัมพันธ์ หรือว่าความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ผ่านพ้นมาแล้ว มันอาจจะพังทลายไปแล้ว หรือว่าหลุดลอยจากเราไปแล้ว แต่เรายังเสียดายอยู่ แต่จริงๆแล้วไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการที่เราเองก็ไม่ได้มีแต่เรื่องแย่ๆนะเรามีเรื่องดีๆเหมือนกัน อาจจะมีใครบางคนสนใจคุณ อยากคุยกับคุณ อยากทำความรู้จักกับคุณ แต่พอคุณไม่หันไปมองอ่ะ คุณก็อาจจะไม่เห็นคนคนนั้นก็เป็นไปได้เหมือนกัน หรือบางคนอาจจะรู้ แต่ว่าเราเองก็เลือกที่จะปฏิเสธไปนะคะ หรืออาจจะมีโอกาสต่างๆเข้ามาในช่วงนี้ก็เป็นไปได้ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ควีนไม้เท้าอ่ะ ว่ารู้สึกว่าคุณอยากจะเข้มแข็งนะ แต่ว่าถ้าคุณยังไม่ปล่อยวางเรื่องเก่าก็ก็จะทำให้คุณยังเปราะบางอยู่นะคะ ชาวธาตุลมเนาะ ขอพลังงานภาพรวมสี่ใบ ทำไมเป็นห้าถ้วยเอ่ย จริงๆรอบๆตัวของคุณยังมีเรื่องดีๆหรือว่าคนดีๆอยู่นะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้ปล่อยวางไปอาจจะ อาจจะต้องทำใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้แล้วเนาะแปดไม้เท้านะคะ ในช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการได้ติดต่อสื่อสารหรือขยับเขยื้อนความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่ง หรืออาจจะเป็นการที่เราอยากจะผูกมัด หรือว่าอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งก็ได้แต่ว่ามันไม่เป็นอย่างที่คิดหรือเปล่า เพราะว่านี่คือสถานะคนโสดเนาะ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างที่คิดมันคงได้มีการพัฒนาไปแล้วนะคะ ไพ่ความรู้สึกในใจขึ้นสี่ถ้วยด้วย เป็นลักษณะการที่เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ดั่งใจเราเลย สิ่งที่เราคอยยังไม่มา สิ่งที่มาก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการเนาะ บางท่านอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาทั้งๆที่รู้ตัวแต่ว่าเราก็ไม่ได้ชอบนะคะ ไม่ได้สนใจ ยังคงรอคอยใครบางคนหรือว่าอะไรบางอย่างที่มันยังเป็นไปได้ยากอยู่นะอาจจะเพราะว่ายังรักเขามากก็ได้นะคะ มีไพ่เก้าถ้วยกับไพ่อัศวินถือถ้วยเข้ามา คนคนนั้นก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะลอยตัวเหนือดราม่าหรือเปล่า เขาดูไม่ค่อยจะรับผิดชอบความรู้สึกของเราสักเท่าไหร่ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างโลกส่วนตัวสูง หรืออาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกค่อนข้างเยอะเนาะ ไม่ว่าเราจะพยายามเข้าหาเขาไปพูดไปคุยไปหล่อยังไงก็แล้วแต่ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นผลนะคะ สถานะคนโสดเท่าที่ดูในวันนี้บอกว่าน่าจะมีกลิ่นอายของความรู้สึกแอบรักใครบางคนหรือว่าการตกหลุมรักใครบางคนอยู่ ลองไปดูสถานะเพิ่มเติมในส่วนคนแอบรักดูแล้วกันเนาะ หรือถ้าเขาเป็นคนเก่าก็ลองไปดูในส่วนของคนที่จบไปแล้ว หรือว่าไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ดูว่าเขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณละกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถอยกลับมาที่คนโสดก่อน อันนี้คือเป็นสถานะคนโสด เพราะฉะนั้นเราจะดูแค่เฉพาะของคนโสดอย่างเดียวเนาะ อ่ะ ขอหนึ่งใบห้าถ้วยหน่อย ห้าถ้วย คืออะไรเอ่ย โอ้โหสามดาบหัวใจมันช่างแตกสลายยับเยินหรือเปล่า เป็นไพ่สามดาบนะอาจจะเป็นปัญหาที่ค้างคาคาราคาซังแล้วก็ยังแก้ไขไม่ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเราสองสามคนก็ได้เป็นปมเป็นแผลทิ่มแทงหัวจิตหัวใจแล้วก็ตัดไม่ขาดด้วยเป็นไพ่เดวิลบางท่านอาจจะคุยชาวราศีมังกรและลัคนามังกร อาจจะเป็นคนที่เคยคบเคยคุยเคยสานความสัมพันธ์กันมาอย่างเหนียวแน่น หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีในส่วนของร่างกายเข้ามาเกี่ยวข้องก็เป็นไปได้เหมือนกันนะเลยทำให้คุณรู้สึกติดบ่วงติดห่วงกับเขาแล้วก็แกะไม่ออกสักทีนะคะ อืม อ่ะเดี๋ยวดูซิว่าแล้วในช่วงพฤษภาคมนี้คนโสดมีเกณฑ์ว่าจะมีรักใหม่ให้มาชุ่มฉ่ำหัวใจบ้างไหมเอ่ย สองไม้เท้าก็มีโอกาสว่าจะมีคนเข้ามาแต่ถ้าคุณไม่ปล่อยของเก่าของใหม่ก็ยังเข้ามาไม่ได้นะคะชาวธาตุลมเนาะ มีไพ่ควีนไม้เท้าด้วยนะคะใครบางคนเขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะเป็นคนที่ทำงานเก่งหรือ perfect หรือว่าสวยหรือว่าหล่อดูดีเลยแหละแต่ว่าเขาก็กล้ากลัวๆนะคะเหมือนอยากที่จะทำความรู้จักกับคุณแต่ก็ไม่อยากจะหวังหรือออกตัวแรงอะไรมากมายขนาดนั้นเป็นไพ่เด็กถือเหรียญอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้หรืออาจจะเป็นคนที่ดูนิ่มๆหน่อยนะคะบางท่านอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินมังกรประสบกันด้วยเนาะมีไพ่เดวอาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะเอ่อคือหวานรู้สึกว่าบางท่านน่ะ อาจจะพยายามปล่อยคนเก่าแต่ก็ยังตัดไม่ได้หรอกแต่ว่า มันเหมือนเราอยู่ในโลกส่วนตัวของเราไม่วุ่นวายกับใครเหมือนอยากจะมีรักใหม่แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่เปิดใจจริงๆจังๆสักที มีทางออกให้ไปแต่ว่าเราไม่ยอมที่จะปล่อยสิ่งที่เรามีอะแล้วไปคว้ากุญแจเพื่อที่จะไขออกไปสุดท้ายแล้วก็เลยยังอยู่ในวังวนเก่าแล้วก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่แปดเหรียญเป็นยังไงก็ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะคะคนโสดเนาะอืมเอาไงดีล่ะคำแนะนำหน่อยละกันนะขอคำแนะนำให้กับคนโสดหน่อย กับสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่ไพ่อยากแนะนำอะไรบ้างเอ่ย Chemistry นะคะลองมองหาใครบางคนที่เข้ากับคุณได้ดีนะคุณอาจจะรู้สึกกลัวหรือไม่มั่นใจแต่ว่าไพ่บอกว่าให้คุณ ปล่อยใจของคุณสบายๆเนาะให้อิสระกับความรู้สึกของคุณนะคะให้คุณได้เรียนรู้ทำความรู้จักคนใหม่ๆบ้างคือจริงๆอ่ะว่าเคยบอกลูกดวงคนหนึ่งที่มาดูดวงว่า เราอาจจะอยู่ในที่เดียวกันกับเขาเรายังตัดใจจากเขาได้ค่อนข้างยากก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องตัดทำตัวตามปกติแต่แค่เราอย่าโฟกัสแค่เขาคนนั้นคนเดียวก็พอ ลองเปิดใจกว้างๆแล้วก็ลองไปพูดไปคุยกับคนอื่นๆบ้างคนในทีมคนที่ทำงานเดียวกันที่อยู่ในละแวกเดียวกันบ้างให้โลกของเราอ่ะไม่ได้มีแค่เขาคนนั้นให้โลกของเรายังมีเรื่องอื่นๆหรือคนอื่นๆบ้าง มันจะค่อยๆทำให้เราปล่อยวางเรื่องของเขาคนนั้นอะ ไปทีละนิดทีละหน่อยโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่ถ้าเราพยายามหักดิบไปเลยว่าบางสถานการณ์ก็ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าอาจจะยังต้องทำงานด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันด้วยกันอะ พอเราไปหักดิบเหมือนหันหลังชึบตัดชึบไปเลยอะเราก็จะอยู่ยากเขาก็อยู่ลำบากต่างคนต่างยากลำบากไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นบอกว่าลองทำตัวตามปกติ แต่แค่เปิดโลกของเราให้มันกว้างมากขึ้น รู้จักคนอื่นมากขึ้น มีสตอรี่กับคนอื่นๆมากขึ้นนะก็อาจจะทำให้เราได้ผ่อนคลายตัวเองได้มากขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งในคำแนะนำก็เช่นกันนะคะ ให้อิสระกับตัวเองแล้วก็ค่อยๆค้นหาคนที่เข้ากับเราได้จริงๆจังๆเนาะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่ที่มันหนักหนาเกินไปลองพยายามปล่อยวางนะคะ ให้อภัยกับทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ให้อภัยกับตัวเองด้วย อย่าไปโทษตัวเองซะจนเราไม่สามารถที่จะลุกขึ้นมาเป็นคนปกติได้นะเออพยายามปล่อยวางบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้จำเป็นเพื่อให้เราได้เดินต่อเปิดรับพลังงานดีๆของเรานะคะ ใครบางคนที่เขาให้เกียรติซึ่งกันและกัน ใครบางคนที่เคารพในกติกาของคุณบอกว่าคุณมีโอกาสจะได้เจออยู่นะโอเคค่ะชาวธาตุลมตุลกุมเมถุนคนโสดเรื่องราวพวกคุณในช่วงพฤษภาคมก็จะประมาณนี้นะคะ ใครที่มองหารักใหม่หวังว่าคุณมีโอกาสจะมีรักใหม่เข้ามานะ หรือว่าอาจจะเข้ามานานแล้วก็ได้ใครบางคนที่เขาสนใจคุณอยู่นะคะ คุณมีโอกาสได้เจอแต่คุณต้องเปิดใจแล้วก็หันไปมองรอบๆตัวของคุณ อะไรก็แล้วแต่ที่คุณเคยโฟกัส คุณลองปล่อยวางเรื่องนั้นไปบ้าง แล้วก็ลองเผื่อตัวเองไปโฟกัสเรื่องอื่นๆบ้าง คุณอาจจะได้เจอก็ได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนเรื่องราวสอบฟังกันได้นะ เป็นการอ่านทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยก็ได้ และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์คุยกันข้างล่างนี้นะคะ